สิงโตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่ใครๆก็รู้จักกันในนามของสิงโตเจ้าป่าซึ่งเปรียบเสมือนราชาของเหล่าสัตว์ทั้งหลายและยังมีหลายสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับสิงโตที่คุณอาจยังไม่รู้ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสิงโตให้มากขึ้นในสิบเรื่องที่น่าสนใจของสิงโตที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่ง สิงโตที่โตเต็มวัยสามารถคำรามเสียงดังได้ไกลถึงแปดกิโลเมตร คุณสามารถได้ยินเสียงคำรามของสิงโตได้ไกลถึงห้าไมล์หรือแปดกิโลเมตร โดยทั่วไปแล้วสิงโตตัวผู้จะมีเสียงคำรามได้ดังและไกลกว่าตัวเมีย การคำรามของสิงโตนั้นเป็นวิธีการสื่อสารกันระหว่างสิงโต สิงโตเป็นสัตว์สังคมที่สุดในบรรดาสัตว์ตระกูลแมวทั้งหมด และเป็นสัตว์ตระกูลแมวที่ชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม โดยใช้เสียงคำรามในการสื่อสารหลายอย่าง เช่นแม่สิงโตใช้เรียกลูกของมันกลับบ้านหากพวกมันหายไป ใช้เพื่อเตือนถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือ สอง สิงโตเป็นสัตว์กินอาหารเยอะมาก เป็นที่รู้กันดีว่าสิงโตเป็นสัตว์นักล่าที่ต้องล่าเหยื่อตลอดเวลาถึงแม้ว่าพวกมันจะไม่ได้หิว มันจะล่าเหยื่อทุกครั้งที่มีโอกาสหรือมีเหยื่อเข้ามาใกล้ สิงโตตัวผู้จะกินอาหารโดยเฉลี่ย เจ็ด กิโลกรัมต่อวัน และสิงโตตัวเมียจะกินอาหาร สี่จุดห้า กิโลกรัมต่อวัน ทั้งสองสามารถกินอาหารได้มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวของพวกมันในมื้อเดียว หรือเทียบเท่ากับอาหารแมว เจ็ดสิบ กระป๋อง สาม สิงโตตัวผู้แทบไม่ได้ออกล่าเหยื่อด้วยตัวเองเลย สิงโตตัวผู้ซึ่งกินอาหารเยอะมากๆนั้นแทบจะไม่ได้ออกล่าเหยื่อด้วยตนเองเลย โดย แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสิงโตตัวเมียที่เป็นฝ่ายออกล่าเหยื่อทั้งสิ้น แม้ว่าสิงโตจะสามารถล่าเหยื่อได้เพียงลำพัง แต่ถ้าพวกมันช่วยกันมันจะสามารถล่าเหยื่อได้ง่ายกว่า เมื่อออกล่าเป็นกลุ่มสิงโตแต่ละตัวจะมีหน้าที่ของมันคล้ายกับทีมฟุตบอล พวกมันจะเลือกอยู่ตำแหน่งซ้ายขวาหรือตรงกลาง แม้ว่าสิงโตตัวเมียจะทำหน้าที่ล่าเหยื่อเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่ตัวผู้ทำได้เพียงแค่นั่งดู แต่เมื่อเหยื่อถูกจับได้แล้ว ตัวผู้จะได้กินอาหารเป็นอันดับแรกเสมอ สิงโตทำงานได้ดีในการร่วมมือกันเพื่อจับเหยื่อ แต่พวกมันแบ่งปันอาหารกันได้แย่มาก และจะต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงอาหารของพวกมัน สิงโตที่ตัวเล็กกว่าและอ่อนแอมักจะหิวโหย ในขณะสิงโตที่แข็งแรงจะได้กินเป็นอันดับแรก ขึ้นอยู่กับขนาดของเหยื่อที่ล่าได้ และบางครั้งตัวที่อ่อนแอจะไม่ได้รับส่วนแบ่งเลย ถ้าเหยื่อที่ล่าได้มีขนาดเล็กเกินไป สี่ หน้าที่ของสิงโตตัวผู้ หลายคนคงเคยได้ยินว่าสิงโตตัวผู้เป็นสัตว์ที่ขี้เกียจสุดๆ วันๆเอาแต่นอนเฉยๆ ปล่อยหน้าที่ในการล่าเหยื่อหาอาหารมาให้ฝูงเป็นหน้าที่ของสิงโตตัวเมีย เหตุเพราะว่าสิงโตตัวเมียเป็นนักล่าที่ดีกว่าสิงโตตัวผู้นั่นเอง สิงโตตัวเมียนั้นตัวเล็กกว่าสิงโตตัวผู้ตามธรรมชาติ และทำให้มันมีความว่องไวในการวิ่งมากกว่า และสิงโตตัวเมียยังมีขนสีเรียบๆสีเดียวกันทั้งตัว ทำให้เวลาซุ่มโจมตีมันจะกลมกลืนกับธรรมชาติ และถ้าภาพมันดูกลมกลืนขนาดนี้และต้องเพ่งหน้าจอนานๆ แว่นตาออฟตัสอันนี้ก็สามารถช่วยคุณได้ เพราะคุณสมบัติของเลนส์ Retina X Ember ที่ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าปรับความคมชัดของภาพ ช่วยเพิ่มความสบายตาขณะมอง และมาพร้อมกับขาแว่นที่บางที่สุดในโลก ซึ่งเทียบเท่ากับกระดาษสามแผ่น แต่ยังมีความทนทานนั่งทับไม่หักไม่งอตกหล่นไม่แตก และถ้าท่านผู้ชมสนใจสามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่ Facebook Ophtus แถมใช้โค้ด Animal มีส่วนลดด้วยนะครับ ในขณะที่แผงคออันโดดเด่นของสิงโตตัวผู้นั้นทำให้มันไม่เหมาะกับการซุ่มโจมตีเท่าไหร่ แต่สิงโตนั้นมีการแบ่งหน้าที่กัน สิงโตตัวผู้มีหน้าที่เป็นผู้คุ้มครองฝูง ที่คอยสู้กับสิงโตฝูงอื่นหรือสัตว์อื่นๆที่เข้ามารังควานฝูง เพราะการต่อสู้กันซึ่งซึ่งหน้าคืองานถนัดของสิงโตตัวผู้ ที่ตัวเมียไม่สามารถจะทำได้ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็สอดคล้องกับการล่าของสิงโตตัวผู้ด้วย เพราะเอาจริงๆเวลาที่ฝูงขาดแคลนอาหารไม่มีสัตว์เล็กๆเวลากิน สิงโตตัวผู้จะช่วยล่าสัตว์ขนาดใหญ่ที่เชื่องช้ากว่าสิงโต เช่นควายป่าไปจนถึงยีราฟ หรือกระทั่งช้างแอฟริกา ห้า สิงโตที่อยู่ในสวนสัตว์มีอายุยืนยาวกว่าสิงโตที่อยู่ตามธรรมชาติ อายุขัยของสัตว์คือการคำนวณจำนวนปีเฉลี่ยระหว่างการเกิดและการตาย สิงโตที่อยู่ในสวนสัตว์มีแนวโน้มที่จะมีอายุยืนยาวกว่าสิงโตตามธรรมชาติ เนื่องจากพวกมันปลอดภัยจากภัยธรรมชาติและผู้ล่า มีอาหารเพียงพอและมีการรักษาพยาบาลที่ดี กลับกันขณะที่มันอยู่ตามธรรมชาติ อายุขัยของสิงโตขึ้นอยู่กับความสามารถในการเอาตัวรอดจากผู้ล่าและการหาอาหาร ถึงแม้ว่าสิงโตจะเป็นนักล่าสูงสุด แต่ก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามมากมายในธรรมชาติและมีอายุที่สั้นกว่าการอยู่ในกรงขัง จากการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับสิงโตมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน สิงโตที่ใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาติจะมีอายุเฉลี่ยเพียง สิบสองถึงสิบหก ปี แต่สิงโตที่อยู่ในสวนสัตว์จะมีอายุได้มากถึง ยี่สิบห้า ปี หก สิงโตเป็นสัตว์ขนาดใหญ่แต่สามารถวิ่งได้เร็วกว่าที่คุณคิด ถึงแม้ว่าสิงโตจะมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักตัวที่มาก แต่มันก็สามารถวิ่งได้เร็วถึง แปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เป็นเพียงการวิ่งเพื่อจับเหยื่อโดยใช้เวลาสั้นๆและต้องหยุดพักเท่านั้น หัวใจของสิงโตตัวเมียมีน้ำหนักเพียง ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ตัวผู้มีน้ำหนัก ศูนย์ จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ในขณะที่หัวใจของไฮยีน่ามีน้ำหนักเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ดังนั้นแม้ว่าสิงโตตัวเมียจะมีความเร็วถึง แปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่พวกมันสามารถระเบิดความเร็วได้เพียงระยะสั้นเท่านั้น ดังนั้นพวกมันจะต้องซุ่มเข้าไปใกล้เหยื่อของพวกมันก่อนที่จะเริ่มการโจมตี เจ็ด สิงโตไม่ได้เป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในสัตว์ตระกูลแมว เชื่อว่ามีหลายคนคิดว่าสิงโตเป็นสัตว์ตระกูลแมวที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งความเป็นจริงมันเป็นสัตว์ตระกูลแมวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาเท่านั้น แต่มันใหญ่เป็นอันดับที่สองของสัตว์ตระกูลแมวทั้งหมด เมื่อเทียบกับอันดับหนึ่งอย่างเสือที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ถึง เจ็ดร้อยสิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัม สิงโตใหญ่เป็นอันดับที่สองด้วยน้ำหนักสูงสุด หกร้อย ปอนด์ หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัมเท่านั้น แปด ร่างกายของสิงโตจะโตเต็มที่เมื่อมีอายุประมาณ สอง ปี สิงโตจะใช้เวลาในการเจริญเติบโตประมาณ สอง ปี ก่อนจะมีร่างกายที่โตเต็มวัย ซึ่งก่อนหน้านั้นลูกสิงโตจะตามติดแม่แทบตลอดเวลา เพราะมันไม่สามารถดูแลตัวเองได้ จากการสำรวจอัตราการรอดชีวิตของลูกสิงโตที่มีอายุต่ำกว่า สอง ปีพบว่ามีโอกาสมากถึง ห้าสิบถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียชีวิตจากหลายสาเหตุ เช่นสาเหตุจากการงอกของฟัน ที่ทำให้ลูกสิงโตเจ็บปวดและอ่อนแรงและตายลงในช่วงเวลานี้ การละทิ้งของแม่สิงโตที่หมกมุ่นกับกิจกรรมอื่น และลืมไปชั่วขณะหนึ่งว่าเธอมีลูก สิงโตตัวผู้อาจฆ่าลูกสิงโตที่มีอายุต่ำกว่าหนึ่งปี ลูกสิงโตอาจถูกฆ่าโดยนักล่าชนิดอื่นหรือควายป่า และยังมีสาเหตุการตายอีกหลายสาเหตุ เก้า สิงโตเป็นสัตว์ตระกูลแมวที่อยู่ร่วมกันเป็นสังคมมากที่สุด สิงโตเป็นสัตว์จำพวกแมวที่อยู่กันเป็นสังคมมากกว่าแมวป่าชนิดอื่นๆ ที่มักจะอยู่ตัวเดียวอย่างโดดเดี่ยว สิงโตเป็นสัตว์นักล่าที่มีสังคมสองรูปแบบ รูปแบบแรกเป็นการรวมตัวกันที่เรียกว่าฝูง ปกติฝูงหนึ่งจะประกอบด้วยสิงโตตัวเมียห้าตัวถึงหกตัว ลูกสิงโตและสิงโตตัวผู้ หนึ่งถึงสอง ตัว ซึ่งเป็นคู่ของนางสิงห์ แม้ว่าจะมีการพบฝูงขนาดใหญ่ที่มีจำนวนสิงโตมากถึงสามสิบตัว แต่ตัวผู้ในฝูงจะไม่เกินสองตัว แต่อาจเพิ่มจำนวนถึงสี่ตัวและลดจำนวนลงเมื่อเวลาผ่านไป และลูกสิงโตตัวผู้จะถูกขับไล่ออกจากฝูงเมื่อโตเต็มที่ พฤติกรรมการรวมกลุ่มสังคมแบบที่สองเรียกว่าพวกเร่ร่อน มีขอบเขตการหากินกว้างและย้ายถิ่นฐานเป็นระยะระยะ อาจเป็นสิงโตโทนหรือสิงโตคู่ บ่อยครั้งเป็นสิงโตตัวผู้ที่ถูกขับไล่ออกจากฝูงที่มันเกิดฝูงเดียวกัน สิงโตตัวเมียที่กลายเป็นพวกเร่ร่อนจะเข้าฝูงใหม่ยากมาก เพราะตัวเมียในฝูงใหม่จะพยายามกีดกัน ไม่ให้ตัวเมียที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเข้ารวมฝูงของครอบครัวพวกมัน สิบ สิงโตส่วนใหญ่นั้นไม่ได้อาศัยอยู่ในป่า ถึงแม้ว่าสิงโตจะถูกกล่าวขานว่าเป็นเจ้าป่า แต่สิงโตส่วนใหญ่นั้นไม่ได้อาศัยอยู่ในป่า สิงโตอาศัยอยู่ในแอฟริกาทางใต้ของทะเลทรายซาฮารา และทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดีย ที่อยู่อาศัยที่แท้จริงของพวกมันคือทุ่งหญ้าสวรรณา ที่ราบที่มีพุ่มไม้หนาทึบและป่าเปิด สิงโตถูกเรียกว่าราชาแห่งป่า เพราะคำว่าป่าในสถานที่เช่นอินเดียและแอฟริกา หมายถึงพื้นที่เปิดโล่งและกว้างใหญ่ของดินแดนที่สิงโตอาศัยอยู่ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents